พุทธมาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัย นี่จำให้ดีนะ จำให้ดีว่าคนที่อยากรวยต้องทำอย่างนี้ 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 พุทธมาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัย นี่จำให้ดีนะ จำให้ดีว่าคนที่อยากรวยต้องทำอย่างนี้